เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Origin กับผม NutserX นะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของช่วงการอัปเดต patch วันที่ 5 เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรใหม่บ้างสำหรับการอัปเดตครั้งนี้นะฮะอันนี้เรามารับชมกันในเกมกันเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปอ่านในส่วนของหน้าเว็บไซต์กันแล้วนะครับก่อนอื่นเลยนะครับขออนุญาตฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ช่องผมด้วยละกันนะครับและที่สำคัญเลยใครอยากเติมเกม Ragnarok Origin ติดต่อไปที่ร้าน Stella Gold Plus ได้เลยนะครับบอกได้เลยว่าถูกกว่าการเติมเองแน่นอนนะครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับในส่วนของ Best Sale นะครับขึ้นมาก่อนเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะนี่ครับนี่เลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของแพ็คเด้งนะครับประจำวันก็จะมีราคาหลายราคาเลยนะครับเริ่มต้น 1.99 ไปจนถึง 0.99 และแพงสุดนะครับ 19.99 นะครับเราสามารถที่จะเลือกของขวัญได้นั่นเองนะครับก็สำหรับผมแล้วนะก็สามารถที่จะเลือกนะฮะอะไรที่เราอยากจะได้นั่นเองนะครับก็สำหรับแพ็คเด้งนะใครมีงบประมาณก็เติมได้นะครับใครที่ไม่มีงบก็สามารถที่จะผ่านได้นั่นเองนะครับ มาดูกันนะครับในส่วนที่2นะครับ wishing ใหม่นะครับนี่เลยนะคือแบบว่าสู้ตัวผู้หญิงไม่ได้เลยนะผมมองว่าตัวผู้หญิงเนี่ยคือน่ารักกว่านะครับแล้วก็ในส่วนของ status นะครับก็ไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นนะครับเมื่อเทียบกับแฟชั่นเก่าๆนะครับนอกจากในส่วนของนี่เลยนะครับแบร์คุกกี้นะครับก็บวก P def 16 นะครับ P ATK และก็ M ATK บวก 3% นะครับ P damage reduction นะครับ M damage reduction บวก 4% นะครับนี่นะครับขณะที่ Refine บวก 6 นะครับ Max HP บวก 3% แล้วก็เมื่อ Refine นะครับบวก 12 นะครับได้รับ Damage Reduction จาก monster ขนาดกลางนะครับบวก 8% อันนี้คือถือว่าดีมากๆนะก็สามารถที่จะเอามาล่าบอสได้นะครับในส่วนของหัวนะครับก็ P def นะครับบวก 16 M def บวก 10 นะครับ Vit บวก 5 Luck บวก 5แล้วก็ P damage แล้วก็ M damage บวก 4% นะครับ Max HP บวก 6% Max SP บวก 6% นะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์การ refine ด้วยนะครับอันนี้ก็รู้สึกว่าดีเหมือนกันนะครับสำหรับหัวนะก็มีการบวก Max HP 8% ของ Shield ด้วยนะครับแต่อันนี้มันขึ้นอยู่กับในส่วนของโล่มากกว่านะครับอันนี้คือมันได้ตรงๆเลยการ refine บวก 12 นะครับได้รับ Damage Reduction นะครับกับในส่วนของ Monster ขนาดกลาง 8% นะฮะชุดนะครับก็เฉยๆนะครับในส่วนของ Ignore เนี่ยคือเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับแล้วก็บวก P damage และ M damage นะครับ reduction นะบวกแค่ 6% เท่านั้นนะครับแล้วก็ Refine นะครับบวก 12 นะบวก Max HP 5.5% นะครับก็สำหรับในส่วนของตัวละครที่อยากจะเล่นสายถึกนะก็สามารถใช้ได้แต่จริงๆแล้วเราก็แพ้สุลต่านอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมาเล่นถึกอะไรขนาดนั้นนะครับในส่วนสุดท้ายนะครับส่วนของหลังนะครับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก็ผมรู้สึกว่าเอามาใส่แบบน่ารักน่ารักน่าจะดีกว่านะครับ status นะครับ P def บวก 16 M def บวก 10 นะครับ P damage M damage บวก 0.50% MSPD บวก4นะครับ Shadow Damage Reduction บวก 10% Total Ability บวก3นะครับแล้วก็ได้รับในส่วนของเอฟเฟกพิเศษนะครับ Refine บวก 12 นะครับ P Damage Reduction M Damage Reduction บวก 20%นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกการรักษานะครับแล้วก็เอฟเฟกที่จะได้รับการรักษาเพิ่มขึ้น 12%อันนี้ก็รู้สึกว่าโอเคอยู่นะครับแต่ก็ถ้าเกิดเอาไปเล่นกับ tier เดียวกันนะอาจจะชนะ แต่ถ้าเกิดไปโดนสุลต่านนะครับยังไงก็ตายอยู่ดีนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ Wishing ใหม่ล่าสุดนะครับมาดูในส่วนของ pass กันบ้างนะครับ pass ตอนนี้ยังไม่มานะครับจะสิ้นสุดนะครับในวันที่ 12 เดือน 2 นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรารอนะครับ อีกอันนึงนะครับในส่วนของการอัปเดตนะครับก็คือ Festival Event นั่นเองนะครับนี่เลยนะครับก็จะเป็น Festival Event ในส่วนของใบคาฟ้านั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าคาฟ้าคุมปองหรือว่าใบคาฟ้าเนี่ยนะครับเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับในส่วนของเซตแรกนะครับหรือว่าแพ็คแรกก็ 0.99 นะครับยาวไปจนถึง 9.99 เช่นเดิมนะครับก็ได้ในส่วนของใบคาฟ้านะครับ10 10 3นะครับแล้วก็3 5นะครับแล้วก็2แล้วก็1นะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องไปแลกนะครับในส่วนของของรางวัลนะครับสำหรับการใช้การ์ดคาฟ้านะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของของรางวัลที่ติดสอยห้อยตามมาบางส่วนนั่นเองนะครับผมขอพูดไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่ต้องมาดูนานอะไรขนาดนั้นนะครับ Romantic Lottery นะครับนี่เลยนะครับเป็นส่วนของแฟชั่นใหม่ล่าสุดนะครับก็บอกได้เลยว่าน่ารักนะครับสำหรับตัวผู้หญิงนะสำหรับตัวผู้ชายผมรู้สึกว่างั้นๆนะครับนี่เลยนะก็จะเป็นรูปแบบแฟชั่นต่างๆนะครับแล้วก็ในส่วนของนี่เลยนะครับ 24/24 รอบนั่นเองนะครับก็เป็นการสุ่มนั่นเองนะครับสำหรับการสุ่มนะก็รู้สึกว่าใครนะครับที่อาจจะดวงดีนะก็ได้แต่ถ้าเกิดใครที่รวยอยู่แล้วนะครับผมมองว่ายังไงก็คุ้มนะครับถ้าเกิดเราจะเหมานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปากนะครับก็คุ้มนะหรือหัวก็คุ้มนะฮะหรือหลังก็คุ้มนะครับหรือชุดก็คุ้มถ้ามีงบประมาณนะครับถ้าเกิดไม่มีงบประมาณเนี่ยผมมองว่าเอาแค่ในส่วนของอันนี้ก็พอแล้วนะครับขนนกปุกปุยนั่นเองนะครับหรือว่าใครที่อยากจะได้นะครับหรือว่าสายฟรีเนี่ยผมเอาแค่2อันนี้ก็พอแล้วนะครับนอกนั้นเนี่ยก็แล้วแต่โชคชะตาฟ้าลิขิตนะครับหรือว่าแล้วแต่เงินของเพื่อนๆด้วยนะครับ MVP Fever นะครับก็จะเริ่มในวันที่ 5 หรือวันนี้นะครับจนไปถึงวันที่ 12 นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของ d e v i l u s h i Offer นะครับก็มีแล้วนะครับตัวนี้ก็มารับได้วันละ 5 ใบนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิม ในส่วนต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแฟชั่นกันหน่อยละกันนะครับก็ในส่วนของแฟชั่นนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับในส่วนของแฟชั่นใหม่ล่าสุดนะว่า status แต่ละอันมันเพิ่มอะไรบ้างนะครับหรือว่าจะมีส่วนอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับแต่หลักๆแล้วนะฮะเดี๋ยวเราต้องรอในส่วนของชุดอีกชุดหนึ่งนะครับสำหรับ Battle Pass นะเพราะมันยังไม่เข้าก็ประมาณนี้แหละนะครับในส่วนของโหมด Festival Event นะครับแล้วก็มาดูที่แพ็กเกจนะครับในส่วนของใบคาฟ้าคุมปองนะครับสำหรับใบคาฟ้าคุมปองนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะนำเอาไปแลกได้นั่นเอง สำหรับใบนี้สำหรับใบคาฟ้าคูปองนะครับ เพื่อนๆจะสามารถนำไปแลกได้นะครับสำหรับการแลกใบคาฟ้านะครับเพื่อนๆเข้าไปที่ RO Shop นะครับแล้วก็เข้าไปที่คาฟ้าตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าจะมีแพ็กเกจมากมายเลยนะครับให้เราทำการเลือกอีกแล้วนะครับอ่ะมาดูนะครับอันแรกนะครับใช้ในส่วนของใบคาฟ้า3ชิ้นนะครับหรือว่า 3 ใบเนาะก็จะได้ในส่วนของขนนกนะครับธรรมดานี่แหละนะครับขนนกแดงดำนะ12 อันนะครับแล้วก็ได้ในส่วนของใบสุ่มเมเดล 10 อันนะครับแล้วก็ในส่วนของหินตีบวกนะครับ15นะครับหินกันตรงกันแตกนะครับ8นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหินกันแตกพวก accessory ต่างๆนะฮะก็ไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็6นะครับคาฟ้า6นะครับก็ได้นี้เลยนะครับขนนกนะครับสีขาวนะครับอย่างแพงนะครับได้ทั้งหมด 20 อันนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับในส่วนของใบคาฟ้าแค่6นะแล้วก็อันนี้เลยนะครับ9นะครับก็จะได้ 35นะครับอันนี้คือผมไม่โฟกัสอย่างอื่นแล้วกันนะผมขอโฟกัสที่ขนนกแล้วกันแล้วก็รูปปั้นเนาะนะครับก็มีประมาณนี้แหละนะครับที่มองว่าคุ้มนะสำหรับใครที่มีเฟืองนะครับลดขนาดอยู่แล้วนะครับหรือว่าน้ำหนักเบาอยู่แล้วนะก็สามารถที่จะข้ามไอ้พวกนี้ได้เลยนะผมใส่เบา5อยู่ 3 อันนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมี หรือถ้าเกิดใครที่อยากจะได้ก็สามารถแลกได้นะแต่ผมมองว่าไอ้3อันเนี้ยดีกว่านะครับยิ่งในส่วนของเนี่ยนะครับ6ใบนะครับได้ใบขนนกขาวนะครับ20 อันเลยนะคุ้มมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดเทียบกับกิจกรรมก่อนหน้านี้นะครับที่เราสามารถแลกขนนกขาวได้เป็นร้อยๆเนี่ยผมมองว่าอันนั้นคุ้มกว่านะครับแล้วก็เติมน้อยกว่าด้วยแต่อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าใครที่มีงบประมาณเยอะหรือน้อยแค่ไหนนะครับก็หลักๆแล้วก็ประมาณนี้แหละนะครับในส่วนการอัปเดต patch Ragnarok Origin นะครับก็เป็น patch ที่เอามาดูดเงินของเรากันอีกแล้วนะครับก็ขอให้เพื่อนๆนักผจญภัยทุกคนนะครับโชคดีกับการเล่นเกม Ragnarok นะครับก็มีแล้วค่อยเล่นไม่มีแล้วก็เล่นได้นะครับก็ค่อยๆเล่นไปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม NutserX นะครับต้องลาไปก่อนนะครับขออนุญาตไปทำการเผา stamina ก่อนนะครับตอนนี้เต็มหมดทุกอย่างแล้วนะครับและที่สำคัญนะครับใครที่จะรอในส่วนของ Fever MVP นะครับก็นี่เลยอย่าลืมมาเผาตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับผม NutserX ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีสวีดัตไว้เจอกันครับบ๊ายบาย